ฏิบัติฝึกสติเจริญสติ มีสติตัวเดียวน่ะมันพอ แต่ทุกวันนี้มันมีสติกันแต่ปาก มันไม่พอ <laughs> ฮะ กูจะบอกให้ ไม่มีอะไรหรอก เพราะฉะนั้นจงเอาสติเนี่ยมาอยู่กับลมหายใจอยู่ในฐาน ให้สติมีกำลังเจริญขึ้นนั่นเอง วิธี อานาปานสติ เมื่อสติอยู่ในลมเนี่ยนะ มันก็จะมีสมถะและวิปัสสนาในตัวเดียวกัน เห็นไหม เกื้อหนุนกัน แค่นี้ นอนก็ได้ นั่งก็ได้ เดินก็ได้ ยืนก็ได้ ไม่จำเป็น ทำยังไงจะให้ดูลมได้ตลอดเวลา ก็ทำอย่างนี้แหละ ใหม่ๆ ก็เป็นอย่างนี้ ต่อไปเนี่ย สติกับลมมันรวมกัน มันเป็นอันเดียวกัน เป็นนิสัย อุปนิสสยปัจจโย เป็น